ကဲတော့မင်္ဂလာပါ။ကျွန်တော်တို့ Fighter Entertainment အစီအစဉ်ပုံမှန်တစ်စက်နေရွှေတွင်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဆက်ပေးချင်တဲ့လက်ဝှေ့ပွဲလေးပေါ့နော်မနေ့ညကပေါ့နော်မနေ့ည28ညကဘန်စီမှာထိုးသွားခဲ့တယ်မြန်မာနဲ့ထိုင်းစိန်ခေါ်ပွဲလေးပေါ့နော်ဆိုတော့အခုဒီပွဲလေးကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ကြည့်လိုက်အောင်
กำลังไหว้ครูอยู่นี้ก็คือโกโก้
ကဲ
สิทธิยา
ထုံးမဖြူနေ မြန်မာပေါ့နော်ထုံးမပြန်နေ ထိုင်း ထုံးမဖြူနေမြန်မာ ညီငယ်လေး ပထမကြီးဆိုင်တော့လက်ပြန်နေမြန်မာညီငယ်လေးပေါ့နော်
ทำฟาว ยกที่หนึ่ง โกโก้แดงครับ
စုံလုံးရဲ့တပည့်တွေလည်းမတူနော်
น้ำเงิน เอาแล้วครับแลก
ပွဲ စားနဲ့
กันละใครจะโดนใครก่อนคู่นี้น่าจะอร่อยน่าจะอร่อย
အိုးမြန်မာ ဘက်ကလည်းမိုက်တယ်စပင်ဘက်ကလေးပါလေ
จระเข้ฟาดหางไปสองรอบนะครับโอ้โห เอาโดดทีบอีก
ထိုင်းဘက်ကလည်းလူကတွေကန်တယ်နော်
สูงสูงทีบสูงสูง
ဒီညီငယ်လေးနာမည်တော့
อย่าไปโดนอะไรกองอันตราย
ဒီစံ တိလိုက်အောင်နော်
กองดวงใจนะครับอย่าไปใกล้มัน ยังได้ยัง
လူကတွေကန်တယ်
อันตรายกองดวงใจ ถึงขั้นเป็นลมเลยนะครับ
ထိုင်း ဘက်ကလည်း
เข้ามานะครับ เพชรมังกรเข้ามาโกโก้ว่ายังไง
မြန်မာဘက်ကလူကတွေကန်တယ်
เจาะยางก่อน เอาละคนนี้มาโกโก้ว่ายังไง ไม่ต้องนับ
လူကတွေ ကန်နော်မြန်မာဘက်ကလည်း
มวยมีแค่3ยกต่อยกันตลอดเลยมา ออกเอาไว้ ล่อไปนะครับปลายจมูกนวลเพี้ยเลย นั่นละเตะสูงนะครับ เป็นไงเพชรมังกร เพชรมังกรเธอจะเข้ามา เพชรกวางอย่ามาตัวใหญ่แล้วโกโก้เอาไงโกโก้เอาไง งอกบ้างแล้วโกโก้ ง้างง้าง โยกมา
ကန်ကြတွေ အပြန်ကန်ကြရင်နော်
แลกยืดกันคนละทีจ่อยาง ติดบัง เป็นว่าเตะยางจ่อยางโดนบังหมดครับ เจาะยางโดนบังครับ โดนบังครับโกโก้เอาไงขยับเข้าไป
အကေကန်နေ
ออกอาวุธ ออกอาวุธ โยกนาน เอาละ
သူထီနော်မြန်မာဘကထိုးချက်တွေ
เอาละยังไปเข้าวงในครับตอนนี้วงนอกอยู่ วงในเอายังไง
သူတွေထောင်တွေကောင်း လေ
ซ้ายขวา แทงเข้าซ้ายเอาโดนตอกโดนมาด้วยกันโดนมาด้วยกันขอใครขอใครจะโดนใคร โอ้แลกหมัดกันนะครับ ออกมากลางเวที โกโก้เดินได้อยู่หมดยกหมดยกหมดยกโอ้ พอได้เอาละยกที่สองตอนนี้น่าจะมันขึ้นนะครับเอาละโกโก้เดินเข้ามาแล้ว เอาเดินเข้ามาเจอแข้ง เอาไงเอาไงอย่าคิดมากอย่าคิดมาก คิดน้อยๆเอาอาวุธเยอะๆตัวซ้ายตัวขวาตัวซ้ายตัวขวานั่นน่ะไม่สู้ไม่มีรู้ชนะต้องสู้ แยกกรรมการแยกมา แยกเอา ไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะครับจำเป็นต้องเดินเข้าไปออกว่าเอายังไง อยู่ข้างนอกก็เจอแข้ง ต้องอยู่ข้างใน
မြန်မာဘက်ကလည်း push ကိကနေ
โก้เดินเข้าไปต้องระวังเปิดขาได้ต่อยได้เห็นไหม อย่ารออย่าคิดมาก
ဟိုက်ကိကနေမြန်မာဘက်ကလည်း
อย่าคิดมากอย่าจ้องนาน
ထူထူလေး တိုက်တယ်ထူထူလေးတိုက်တယ်
ออกอาวุธเยอะๆมาแล้วโจยาบ้างแล้วตัวซ้ายตัวขวา ยืดโอ้โห เริ่มทันครับ
လူကိကနေမြန်မာဘက်ကမြန်မာညီငယ်လေးနော်လာလာတော့ရှိရနော် ဒီကောင်လေး
เอาไงโกโก้
အဲ့ကိလေးနော်ခြေကန်ကြီးတော်တော်ကောင်းနော်ထထုံမင်းလိုမျိုးပဲနော်
แล้วตัวซ้ายตัวขวา มา เอาแล้ววิ่งเข้ามาศอกไม่โดน
ထုံထိုး တော့ထုံမင်းနဲ့တော်လေးကိုတူရတွေ့ရတယ်
ยังไม่โดนแล้วโดนไปแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนหมัดแล้วโยกยังไง ยังไงเพชรต้องก็ไอ้จระเข้ฟาดหางโอ้ แล้วโกโก้ต่อซ้ายโกโก้ต่อซ้ายโกโก้ต่อขวาแทงเข้าโก้แทงเข้าโอ้ยเจียกโอ้ยขาไปติดเชือก ขาไม่ออกนอกเชือกแล้วจะเตะกันคอละ เอาแล้ว นั่น ขวางซ้ายต่อยขวาต่อยขวาเอาว่า โอ้ยต้องการเจ้าเชือกว่าแทงเข้าโอ้โห ลูกนี้โดนเข่าไป ลุกมา
ကိုမြန်မာဘက်ကလည်း
กรรมการให้โอกาสไม่นับ กรรมการให้โอกาสไม่นับโอ้ยลุกบ้างอย่างลงไป กรรมการให้โอกาสไม่นับมา บางติดบังของโกโก้โก้เตะบ้างต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาโกโก้เอาไว้แทงเอา หมดยก
ကဲသူရက်ချီပြီးဆုံးလိုက်နော်
ยกที่สามยกสุดท้ายครับ
ရောင် တူတဲ့ချီရဆွလာပြီ
ใครจะได้ธงชิงธงนะครับทีบก่อนพิมพ์ก็ทีบก่อน เอาไงโกโก้เอาไง แผนของตัวเองอาการขอเป็นยังไงว่าแล้วแผนของตัวเองอยู่ยังไงอยู่ในของคุณ
ဒီကဘန်စီမှာထိုးခဲ့ရနော်
ใครจะแผนของใครจะดีกว่า แผนของใครจะดีกว่าในของคุณนอกของผมโอ้โห เอาแล้วคนละแบบเอานอกอยู่นอกก็สวย เพชรมังกรบอกว่านอกนี่กูก็ของผม ระวังระวัง มาโอ้โห เพชรมังกรบอกว่าอยู่นอกนี่ก็สวย รอจังหวะไอ้กันคออีกแล้วจะเอาให้ได้ครับ โอ้ยจะเอารางวัล แกนตัดสินให้ได้แล้วครับ เอาไงโกโก้เอาไงต่อยซ้ายต่อยขวานั่นไหนแล้วมาเข้าไหนแล้ว เข้าไหนแล้ว มา ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันโกโก้เอาไง ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันออกมา มือจ้างอ้าว ขีด โกโก้จะเข้าจะเข้าก็ไม่เข้าจะเข้าก็ไม่เข้าเอาเข้าออกออก มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรอัดเข้าไปจะเข้าก็ไม่เข้า
အိုးမြန်မာဘက်ကထိုးတယ်ထွန်းမင်းလက်သစ်လေးနော်
ไม่ต้องซ้ำ ไม่ต้องทำท่าเอาของจริงข้างบน มาดิ
ထုတ်တူတွေတိုက်တယ်
เอาดิ เข้าไปดิอาวุธดิไปหลุด
ဟိုထိုင်းဘက်ကကွဲသွားနေတွေ့နော်ဟိုလိုက်ကျွတ်တာတော့
มาเร็วต่อ โอ้โห เอาอะไรแผนของเพชรมังกรเข้าแผนนะครับอยู่มุมนอกเห็นไหม ออกเห็นไหม นอกของคุณอ่ะในของผมอ่ะเอาว่า เอาโกโก้ก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแผนของตัวเองมาก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันยังทำตามแผนไม่ถูก ยังทำตามแผนไม่ได้โอ้โห เพชรมังกรยังไงอ้าวปั๊บกันลงไปทั้งคู่
လူကိရကန်လည်း
ไปจะเข้าไม่เข้าทำไม่ได้ดิทำไม่ได้ต่อเนื่องไปดิต่อเนื่องทำได้ต่อทำได้ทำได้ทำต่อ
ထိုင်းဘက်ကလည်း
เอาเข้า กดเอาได้ลงไปกันทั้งคู่หมดยก
သုံးချင်မြောက်ပြီးဆုံးသွားရင်နော်ပြီးဆုံးသွားရင်ဒိုင်အမှတ်နဲ့ဆုံးဖြတ်တော့မယ်နော်ကဲဒိုင်ကမြန်မာနိုင်ပြီလိုက်ကဲဒီညီလေးကထွန်းထွန်းမင်းလက်သိလို့တင်စားထားတဲ့ညီငယ်လေးပေါ့နော်ဆိုတော့အခုထိုင်းဖိုက်တာကိုမနေ့ကကျင်းပခဲ့တဲ့ဘန်စီမှာကျင်းပခဲ့တဲ့ပွဲမှာပေါ့နော်ထိုင်းဖိုက်တာကိုအမှတ်နဲ့အနိုင်တော့ခဲ့ပါတော့ဆိုတော့ဆုံးကြည့်ပေးတဲ့အတွက်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခုလိုစိတ်ဝင်စားကြတို့ပွဲကောင်းနေနေဒီနေ့ပုံမှန်ဆက်ပြီးတော့ပြီးတော့ကျွန်တော် YouTube channel ကို subscribe လုပ်နေ subscribe လုပ်တော့ပြကြပါနော်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။